ผึ้งหลวงตอด
ผึ้งหลวงตอดเมื่อวานนี้
อยู่เลยบ่
งอแงเลย
ว้าย
ตอดมือเลย
แขนว่ามันหายว่าขาพุ่นเหรอ <laughs> จะหายไหมนี่
และ เจ็บ
หายแล้ว
เจ็บย่างนี่ก็มูเนาะฟื้นอะทึกแต่ไอ้ทึกตอน แบบใส่มาอยู่เนี่ย
ใช่ใช่
ไอ้ตัวมีปะ เอาผ้าอย่างเช็ดก็ได้เดียว
เอาถ่ายไปลูกพี่เจ้าเบิ่ง ส่งไปมันเบิ่งว่าตายแล้วเชียง หัวเทียนบอดบ่ ไล่ไปบอก ลูกน้องบ่ได้เฮ็ดงานมา เว้าเว้า
ฮะ
เว้าแล้วก็ส่งไป
เว้า
แล้วมาดิ
รถ ถ่ายแล้ว ไปมาไว้ เมียไม่ใช่พัดโทรหาข่อย เมื่อกี้นี่
โทรมาว่า
มันบ่โทรกลับ
อมได้ให้เบอร์ให้ว่าเนี่ยบอกอมคอเบอร์เมื่อกี้นี่
เบอร์ไผ
เบอร์ข่อย ข่าวโบ๊ะเลย
เคียงขามันว่าเคียง
เนี่ย
แกงนี่วะ
เคียงพี่มันเคียงพุ่น
<laughs>
มันเส้นจังยานี่นะโอ้อัดเขาทะเลสีเลยบ่เนาะ
ก็มีกระดาษใต้ครับ
อืม
เบิ่งเกียงนี่แหละจะซองหน้าซองหลังเลย
อ้าวหมอเหยียบตีนนะ โอ้ย
น่ะนี่เขียว
ฮะ
เบิ่งเกียงนี่ซองหน้าซองหลังเลย
ติดจะใช้บ่ได้โดน
บ่ได้โดนเนาะจะเปลี่ยนไหม
บ่ใช่เอากระดาษใต้มา
กระดาษทรายมาขูดเอาไว้มาขัด